ตัวใหญ่เติบอยู่เด้นี่ เอา โอ้ ตัวใหญ่เถอะวะ เห็นปะ
เสียมาเสียนี่
เออ
โอ้พี่มันกลับมาพี่
เลิกปะ
เพียงพอ
จัดไปจัดไป ได้ปลามันต้องลงจังสิแม่นเสียงเขาวิดีโอได้นี่ <laughs> อยู่ไสอยู่ไส
เดี๋ยวคำเสียกูหกข้างหลัง
โอ้ย ยิ่งอยู่ซื่อใดล่ะ
นี่คนนั่ง
บ่
นั่งเล่าเหรอ
บอนขึ้นซื่อใด
คือชื่อ
พันมาพี่บ่เย็นนี่
โอ้โอ้โอ้
เห็นแล้วไป เบิ่งจากปลามันน่าสิอยู่เลาะนี่นะ เป็นตาก็บ่ออกเนาะ ได้แล้วบ่ ตัวใหญ่บ่ บ่ใหญ่
สีก็มาหัน
ใหญ่กว่ากันอยู่มั้ง ถือใส่เลย จับได้เขาสิปล่อยอันนี้เอาปลามา
เดี๋ยว ทำมือกันเห็นลูกมันวะ ลูกทะลุวะ
สิบอกเด้อว่าขาดปลา จับเงือบมันมาก่อน
หาลูกบ่เห็น
เออจังเอาลูกมันเถอะนะ
เอาหนึ่งมาขึ้นนี่เลย
เอา
หาเสียกเหี่ยง
ได้ละปลา
ไม่อยู่ทำเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาสิย้อนเสียกมา บ่ลงดึงเด้อเว้ย บ่หลุดดอกเอาปล่อยเสือกเหยียบไว้
ทำหา ลูกมาเย็นมาฆ่าทางลูกมันได้เย็นก้อนอยู่
เบื่อนายเอาลงเอานี่แหละ
เพราะว่าเขาเต็มข้อเลยนะ คือคนตายเลย คือตายอยู่
บ่ทันตาย
เราก็ซับเรียบร้อยแล้ว
ได้แล้วไปลูกดอกอะ
ไปไกล
ง่อยไกลอยู่ได้ลูกดอก เต็มหนากูละที เอาจัดไป ปลาโดมีแต่ใส่เดียวกันนี่ละ
ใส่แต่หนังไปเลย
อยากเล่นน้ำ จัดไป
ยังอยู่ใส่แต่ลูกว่าเห็นด้วยอยู่
โอ้เนาะชีวิต
จังหวัด ก้านคออยู่ใส่แต่คนอยู่
โอ้ถือปานนั้นมันก็บ่
ก้านคอ
รอดดอกคุณได้ลูก เอาขวมมาพี่ขวมมาเอาขวมมาดึกขวมมาเลย
ขาดแล้วเนาะ ให้ว่าลูกมันก็ทะลุไก่เลยวะ
ของอิหยังวะ
ข้างไหนลูก ข้างที่ละลูก
เออนั่นละลูกอ่ะ อันนี้
เสียบเรียนคือลูกมันบ่เรียน เหม็นเลยวะเนี่ย
หยุดบ่หยุดบ่บัน
อ้าวว่าแม่นตัวนี้ ว่าแม่นอยู่
หยุดบ่
แต่